หนังสือโยฮันบทที่สิบเอ็ด มีคนป่วยคนหนึ่งชื่อลาซาโรมาจากเบธาเนีย คือหมู่บ้านที่มาเรียและมาธาสองพี่น้องอยู่นั้น มาเรียคนนี้คือหญิงที่เอาน้ำมันหอมชโลมองค์พระผู้เป็นเจ้า และเอาผมของเธอเช็ดพระบาทของพระองค์ ลาซาโรที่ป่วยเป็นน้องชายของหญิงนั้น เหตุฉะนั้นพี่น้องหญิงทั้งสองจึงใช้คนไปหาพระองค์ทูลว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ดูเถิด ผู้ที่พระองค์ทรงรักนั้นป่วยอยู่ เมื่อพระเยซูได้ยินแล้วก็ตรัสว่า โรคนั้นจะไม่ถึงตาย แต่เกิดขึ้นเพื่อสำแดงสง่าราศีของพระเจ้า เพื่อพระบุตรของพระเจ้าจะได้รับสง่าราศีเพราะโรคนั้น ฝ่ายพระเยซูทรงรักมาธากับน้องสาวของเขาและลาซาโร ครั้นพระองค์ทรงได้ยินว่าลาซาโรป่วยอยู่ พระองค์ก็ยังทรงรออยู่ในที่ซึ่งพระองค์อยู่นั้นอีกสองวัน หลังจากนั้นพระองค์จึงตรัสแก่เหล่าสาวกว่า ให้เราเข้าไปในมณฑลยูดาห์กันอีกเถิด เหล่าสาวกทูลพระองค์ว่า รับบี พวกยูดาห์เพิ่งหาทางที่จะเอาก้อนหินขว้างพระองค์ พระองค์ยังจะเสด็จไปที่นั่นอีกหรือ พระเยซูตรัสตอบว่า วันหนึ่งมีสิบสองชั่วโมงมิใช่หรือ ถ้าผู้ใดเดินในตอนกลางวัน เขาจะไม่สะดุดล้ม เพราะเห็นความสว่างของโลกนี้ แต่ถ้าผู้ใดเดินในเวลาค่ำคืน เขาจะสะดุดล้ม เพราะไม่มีความสว่างในตัว พระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้วจึงตรัสแก่เขาว่า ลาซาโรสหายของพวกเราหลับไปแล้ว แต่เราไปเพื่อจะปลุกเขาให้ตื่น ฝ่ายเหล่าสาวกทูลว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าเขาหลับอยู่ เขาก็จะฟื้น พระเยซูตรัสถึงความตายของลาซาโร แต่เหล่าสาวกคิดว่าพระองค์ตรัสถึงการนอนหลับพักผ่อน เหตุฉะนั้นพระเยซูจึงตรัสแก่เขาตรงๆว่า ลาซาโรตายแล้ว เรายินดีที่เรามิได้อยู่ที่นั่น เพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อท่านจะได้เชื่อ แต่อย่างไรก็ดี ให้เราไปหาเขากันเถิด โทมาที่เรียกว่าดิดุโม จึงพูดกับเพื่อนสาวกว่า ให้เราทั้งหลายไปด้วย เพื่อจะได้ตายด้วยกันกับพระองค์ ครั้นพระเยซูเสด็จมาถึงก็ทรงพบว่าลาซาโรอยู่ในอุโมงค์ฝังศพมาสี่วันแล้ว หมู่บ้านเบธาเนียนั้นอยู่ใกล้กับกรุงเยรูซาเล็มประมาณสามกิโลเมตร พวกยูดายหลายคนจึงมาหามาธาและมาเรียเพื่อจะปลอบโยนเธอเรื่องน้องชายของพวกเธอ ครั้นมาธาได้ยินว่าพระเยซูกำลังเสด็จมา เธอจึงออกไปต้อนรับพระองค์ แต่มาเรียยังนั่งอยู่ในเรือน มาธาจึงทูลพระเยซูว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า หากพระองค์ได้อยู่ที่นี่ น้องชายของข้าพเจ้าก็คงไม่ตาย ถึงแม้เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าก็รู้ว่าสิ่งใดๆซึ่งพระองค์จะทูลขอจากพระเจ้า พระเจ้าจะทรงโปรดประทานให้แก่พระองค์ พระเยซูจึงตรัสแก่เธอว่า น้องชายของเจ้าจะเป็นขึ้นอีก มาธาทูลพระองค์ว่า ข้าพเจ้ารู้อยู่ว่าเขาจะเป็นขึ้นอีกในวันที่สุดเมื่อคนทั้งปวงจะเป็นขึ้นนั้น พระเยซูตรัสแก่เธอว่า เราคือการเป็นขึ้นและเป็นชีวิต ผู้ใดที่เชื่อเข้าสู่เรา แม้ว่าเขาตายแล้วก็จะกลับมีชีวิตเป็นขึ้นมาอีก และทุกคนที่มีชีวิตและเชื่อเข้าสู่เราจะไม่ตายเลยเป็นนิจ เจ้าเชื่อข้อนี้หรือไม่ มาธาทูลว่า ใช่แล้ว ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระองค์เป็นพระคริสต์นั้น คือพระบุตรของพระเจ้าผู้ที่จะเสด็จเข้ามาในโลก เมื่อมาธาทูลอย่างนั้นแล้ว เธอก็แอบไปเรียกมาเรียน้องสาว บอกกับเธอว่าพระอาจารย์มาแล้วและทรงเรียกเจ้า ครั้นมาเรียได้ยินแล้ว เธอจึงรีบลุกขึ้นแล้วไปหาพระองค์ ในเวลานั้นพระเยซูยังไม่เสด็จเข้าไปในหมู่บ้าน แต่ยังอยู่ณที่ซึ่งมาธาได้พบพระองค์นั้น ส่วนพวกยูดายที่อยู่กับมาเรียในเรือน และกำลังปลอบโยนเธออยู่ เมื่อเห็นเธอรีบลุกขึ้นเดินไป เขาจึงตามไป นึกว่าหญิงนั้นจะไปร้องไห้ที่อุโมงค์ ครั้นมาเรียมาถึงที่ซึ่งพระเยซูประทับอยู่และเห็นพระองค์แล้ว จึงกราบลงที่พระบาทของพระองค์ทูลว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า หากพระองค์ได้อยู่ที่นี่ น้องชายของข้าพเจ้าก็คงไม่ตาย เมื่อพระเยซูทรงเห็นมาเรียร้องไห้ และพวกยูดายที่มากับเขาร้องไห้ด้วย พระองค์ทรงเดือดดาลในวิญญาณและถูกรบกวนมาก แล้วตรัสว่าพวกเจ้าเอาตัวเขาไปไว้ที่ไหน เขาทูลพระองค์ว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าเชิญเสด็จมาดูเถิด ฝ่ายพระเยซูก็กันแสง พวกยูดายจึงว่า ดูเถิด พระองค์ทรงรักเขามากยิ่งนัก แต่บางคนว่า พระองค์ผู้นี้ได้ทรงเปิดตาของคนตาบอด จะกระทำให้คนนี้ไม่ตายไม่ได้หรือ พระเยซูทรงเดือดดาลในวิญญาณอีก จึงเสด็จมาถึงอุโมงค์ฝังศพ อุโมงค์ฝังศพนั้นเป็นถ้ำ มีศิลาวางปิดปากไว้ พระเยซูตรัสว่าจงยกศิลานั้นออกเสีย มาธาพี่สาวของผู้ตายจึงทูลว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ป่านนี้คงมีกลิ่นเหม็นแล้ว เพราะว่านี่เป็นวันที่สี่แล้ว พระเยซูจึงตรัสว่า เราบอกเจ้าแล้วมิใช่หรือว่า ถ้าเจ้าเชื่อก็จะได้เห็นสง่าราศีของพระเจ้า เขาจึงยกศิลาออกเสีย ฝ่ายพระเยซูทรงแหงนพระพักตร์แล้วตรัสว่า พระบิดาเจ้าข้า ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระองค์ เพราะพระองค์ได้ทรงฟังข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าทราบอยู่ว่าพระองค์ได้ทรงฟังข้าพเจ้าอยู่เสมอ แต่ข้าพเจ้ากล่าวอย่างนี้เพราะเห็นแก่ฝูงชนที่ยืนรายล้อมอยู่ เพื่อเขาจะเชื่อว่าพระองค์ได้ทรงใช้ข้าพเจ้ามา เมื่อพระองค์ได้ตรัสอย่างนั้นแล้วจึงร้องเสียงดังว่า ลาซาโรเอ๋ยจงออกมาเถิด ผู้ตายนั้นจึงออกมาทั้งผ้าพันมือและเท้า ทั้งยังมีผ้าปิดหน้าอยู่ด้วย พระเยซูตรัสแก่เขาทั้งหลายว่า จงแก้ปล่อยให้เขาไปเถิด เหตุฉะนั้นชาวยูดายหลายคนที่มาหามาเรียและได้เห็นการที่พระเยซูทรงกระทำจึงเชื่อเข้าสู่พระองค์ แต่บางคนในพวกเขาไปหาพวกฟาริสายเล่าเหตุการณ์ซึ่งพระเยซูทรงกระทำให้พวกเขาฟัง เหตุฉะนั้นพวกหัวหน้าปุโรหิตกับพวกฟาริสายจึงเรียกประชุมสภาแซนเฮดรินแล้วกล่าวว่า เราจะทำอย่างไร ด้วยว่าคนนั้นทำการอัศจรรย์หลายประการ ถ้าเราปล่อยเขาไว้เช่นนี้ คนทั้งปวงจะเชื่อเข้าสู่เขา แล้วพวกโรมันจะมาริบเอาทั้งที่ดินและพลเมืองของเราไป ฝ่ายคนหนึ่งในพวกเขาชื่อกายาฟา เป็นมหาปุโรหิตในปีนั้นจึงกล่าวแก่เขาทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลายไม่รู้อะไร และไม่คิดดูว่าถ้าจะให้คนหนึ่งตายแทนพลเมือง เพื่อไม่ให้คนทั้งประเทศพินาศไป ก็จะเป็นประโยชน์แก่ท่านทั้งหลาย เขาไม่ได้กล่าวอย่างนั้นจากตัวเขาเอง แต่เพราะเขาเป็นมหาปุโรหิตในปีนั้น จึงกล่าวคำทำนายว่าพระเยซูจะตายแทนพลเมืองแห่งประเทศนั้น และมิใช่แทนพลเมืองแห่งประเทศนั้นอย่างเดียว แต่เพื่อจะชุมนุมบุตรทั้งหลายของพระเจ้าที่กระจัดกระจายไปนั้นเข้าเป็นหนึ่งเดียว ตั้งแต่วันนั้นมา เขาทั้งหลายจึงปรึกษากันว่าจะฆ่าพระองค์เสีย เหตุฉะนั้นพระเยซูจึงไม่ทรงดำเนินอยู่ในท่ามกลางพวกยูดาห์โดยเปิดเผยอีก แต่ได้เสด็จจากที่นั่นไปยังบริเวณใกล้ป่ากันดารถึงเมืองชื่อเอฟรายิม และทรงพักอยู่ที่นั่นกับเหล่าสาวก ขณะนั้นใกล้จะถึงเทศกาลปัสกาของพวกยูดาห์แล้ว และคนเป็นอันมากได้ออกจากชนบทนั้นขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มก่อนเทศกาลปัสกาเพื่อจะชำระตัว เขาทั้งหลายจึงเสาะหาพระเยซู และเมื่อเขายืนอยู่ในพระวิหารก็พูดกันว่า ท่านทั้งหลายคิดเห็นอย่างไร พระองค์จะไม่เสด็จมาที่เทศกาลนี้เชียวหรือ ฝ่ายพวกหัวหน้าปุโรหิตกับพวกฟาริสายได้สั่งไว้แล้วว่า ถ้าผู้ใดรู้ว่าพระองค์อยู่ที่ไหน ก็ให้มาบอกเขาเพื่อจะได้ไปจับพระองค์